สวัสดีครับ มื้อนี้ก็คือเก่าล่ะมื้อนี้หาอยู่หากินคือเก่า สิเหลื่อมตาแหน่เด้อ เหลื่อมตาไฟหรือเหลื่อมตาคนบุ <laughs> คือเก่าครับมื้อนี้พากันมาหาตกปลาหมึก หมึกบ่เข้าครับมื้อนี้ ตกอยู่เบิ่งครึ่งชั่วโมงแล้ว แต่ว่าทะเลนี่คลื่นงามครับมื้อนี้ คลื่นสงบเงียบดี นี่ครับบรรยากาศทะเล ผู้ใดมักแบบบรรยากาศเย็นๆ ลมเย็นๆ ก็มานั่งพักผ่อนได้เด้อครับยามแลง หลังจากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮาแล้วก็มานั่งพักผ่อน ผู้ใดอยู่ใกล้ทะเลซั้นดอกหวา ผู้อยู่ใกล้บ้านก็ลงไร่ลงสวนนอนนา ความว่าน่ะ ทางพุ้นก็หาปูครับทางพุ้น ส่องปูหาปู ปูมันเนี่ยขึ้นนำชายทะเล นำขอบมันนี่แหละครับ นำขอบนำหยังมันลอยองหลงเหลียงอยู่กับบ้านเฮาเนาะ เอาอันตาข่ายสวิงมาตักเอา ลางคนก็เอาแหหว่านเอาก็ได้คือกันเด้ครับ หมู่ปลา หมู่อิหยังเกาะ ปลาปูหมู่นี่ ย่างก็ลง แต่ว่าจะระวังแหน่ ก็ย้านได้เหยียบหอยเม่นนั่นล่ะ ใส่เกิบใส่หยังลงพร้อมครับ ยามสิลง ส่องเบิ่งดีๆ หอยเม่นก็พอมีอยู่ แต่ว่าเหยียบแล้วปวดขนาด ครับ บรรยากาศยามแลง เฮ็ดเวียกเฮ็ดเลิกการเลิกงานมาแล้วก็พากันมานั่งพักผ่อนครับ ผู้ใดมีโอกาสมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้ครับ ทะเลระยองเฮานี่แหละ บรรยากาศครับผม ฝั่งทางพุ้นก็ฝั่งเป็นฝั่งอุตสาหกรรมนะครับ ทางพุ้นเป็นท่าเรือ ทางพุ้นมันสิเป็นท่าเรือ ท่าเรือส่งก๊าซ ส่งน้ำมันเฮานี่แหละ ท่าเรืออ่าวไทยเฮานี่แหละครับ ไฟงามงาม งามงามเป็นตาย้าน บ่แม่นงามปานนี้เด้ งามเป็นตาย้าน ทางพุ้นเป็นท่อก๊าซเด้อครับ ท่อก๊าซ ท่อส่งน้ำมันเฮานี่ เขตนิคมอุตสาหกรรมระยองเฮา ของประเทศไทยเฮานี่แหละครับ แต่ว่ามื้อนี้ทะเลงามครับมื้อนี้ คลื่นก็บ่แรง เป็นตามานั่งเล่นอยู่ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาเด้อครับเด้อ ระยอง หาเวลามา เอาส่ำนี้ พอส่ำนี้เด้อครับผม มื้อนี้ก็เอาบรรยากาศมาให้ชมเบิ่งซื่อๆดอก บ่ได้ดอกมื้อนี้ หมึกกินแห้ว <laughs> มื้อนี้กินแห้วบ่ได้หมึกครับมื้อนี้ มื้อวานมื้อก่อนนี่ก็ได้อยู่ สามสี่ตัวอยู่ปลาหมึก มื้อนี้หมึกบ่เข้าครับมื้อนี้ อาจสิเข้าอยู่เดิกๆ ช่วงเดิกๆครับ แต่น้ำมันลง ก็พอส่ำนี้เด้อครับผม ปิดไลฟ์ก่อน สวัสดีครับผม